พี่ผู้ชายท่านหนึ่งติดต่อโทรมาบอกว่าโกบอยขอความช่วยเหลือหน่อย
กูไม่ได้เล่นยอ
ทำไม
เอาเรื่องเป็นอะไร
มึงเป็นไร
กูมีองค์มึงดูไม่ออกเหรอ
อ้าวมีองค์ซะแหละ เท่าที่สอบถามมาจากทางที่บ้านนะฮะแม่เขาเอามารักษาก็คือเดิมทีเป็นทหารเก่าเอกเป็นนาวิกยศเป็นจ่าเลยนะแล้วก็
ก็คุยรู้เรื่องตอนแรกมาคุยไม่รู้เรื่องไงถีบ ต้นมาไม้หักหมดเลย
เฮ้ยมึงเป็นไรหัวเราะอะไรอ่ะลุกขึ้นได้คุยกับครูบอยหน่อย สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง KoBoyKrush ครับตอนนี้เป็น EP พิเศษนะครับเนื่องจากว่ามีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับติดต่อโทรมาบอกว่าโกบอยขอความช่วยเหลือหน่อยเพราะเนื่องจากว่าเป็นน้องคนหนึ่งมีปัญหาคือเขาอะน่าจะเป็นรู้สึกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วก็เอาตรงๆเลยว่าแม่เขาเอาไม่ไหวแล้วเนื่องจากว่าน้องเขาติดยาเสพติดแล้วก็ตอนนี้อยากจะปรึกษาโกบอยว่ามีหนทางหรือมีที่ทางที่มันสามารถไปบำบัดได้ไหมหรือว่าเขาอยากจะแบบเปลี่ยนตัวคือเปลี่ยนตัวเองสิ่งที่โกบอยคุยครับสิ่งที่โกบอย ถามเขาเป็นคำถามแรกเลยว่าแม่หรือครอบครัวเขาอยากให้เขาเลิกหรือเจ้าตัวจะขออยากเลิกเอง สิ่งที่ได้รับการตอบกลับมาก็คือเจ้าตัวครับคือเขามีการคุยกันเรียบร้อยแล้วก็คือเข้าไปคุยกันแล้วก็ญาติพี่น้องคุยกัน แล้วก็บอกว่า ขอ อยากให้น้อง เลิกทีนี้น้องก็บอกอ่ะเขาสัญญาว่าอยากจะเลิกแล้วเขาก็มีความเห็นแล้วก็เต็มใจที่อยากจะเลิกจากวันแรกที่ไปกับวันที่สองที่ไปก็สภาพบ้านก็เห็นว่า มันก็มีอัตราเสี่ยงแอบกระซิบถามน้องนะเวลามันซื้อยามซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าเนี่ยแค่โทรไปสั่งง่ายก็บริเวณแถวนั้นแหละชุมชนแถวนั้นน่ะเราเห็นในสภาพที่ว่าความตั้งใจจริงของครอบครัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวเองก็มารับเจ้าตัวก็มีอาการเสี้ยนยา แต่ก็ไปโดยสภาพที่รู้สึกมันยังหลอนอยู่ก็มีโอกาสก็วันนั้นก็รับขึ้นรถไป แล้วลาพี่เป็นไปแล้วแล้วตอนนี้ลาใคร
ลาสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตแล้วตอนนี้
<laughs> เอางี้เรามาเริ่มคุยกันก่อนกูบอยอยากรู้ว่าปัจจุบันนี้เราชื่ออะไรนะ
ชื่อโกครับ
โกะ ชีวิตโกะตอนนี้ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ29 ปี
29 ปีเรียนจบอะไรยังไงมา
เรียนจบป.6 นะครับ
ป.6
ครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่เรียนน้องสมัยนั้น
ก็ ติดเพื่อนแล้วก็เกเร
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ติดยานะ
ครับ
ติดเพื่อน
ครับ
โดดเรียนไปตามห้าง
แล้วเราเริ่มเกเรตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุม.2 ครึ่งเริ่มเกเรแล้วเริ่มสูบบุหรี่
ครับ
เที่ยวกับเพื่อน ไม่เข้าบ้านไม่เข้าอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเอง เข้าไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ
ครับอ้าวทำไมไม่อยู่กับพ่อแม่
อยู่ พ่อแม่อะ อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
มาอยู่ที่ซอยเนี้ย
อ่า
เหมือน ได้รับความอบอุ่นเกินไปหรือว่าขาดความอบอุ่นอะไรไม่รู้
มึงเอาให้แน่มึงได้รับความอบอุ่นหรือมึงขาดความอบอุ่นเนี่ยบอกบอยเลย
เหมือนว่าก็เหมือนขาดความไม่ขาดหรอกคือพ่อแม่
เออ อืม
เขาก็ทำงานแล้วก็ส่งเงินมาให้ป้าให้ลุงเนี้ยผมก็ใช้
ครับ
แต่คือเราแบบว่าอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงเนี้ยก็อยากแบบว่าเฮ้ยเรา
อืม
ไม่อ่อนแอนะก็เลยเทตามเพื่อน
ครับ อืม
เริ่มจาก โดดเรียน
ครับ
ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่สูบบุหรี่ไม่เข้าเรียนครูก็ต้องมาตามให้ไปโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นชีวิตตอนเด็กๆนะครับ
อืม อ่าฮะ
ก็เลยออกจากโรงเรียนเสร็จทีนี้พอชีวิตไม่มีอะไรทำก็ไป
ครับ
พบกับเพื่อนข้างนอกมันผ่านโลกอะไรมาก่อนแล้วใช่ไหมก็เอาละแนะนำ
ครับ
ลองดูสิ
อืม
ก็เริ่มจาก
ยาเสพติดครั้งแรก
ยาบ้า ยาบ้า
ยาบ้า ตอนอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นอายุ17
ใครเป็นคนชักชวน
เพื่อนนะครับ
เพื่อนเหรอทำไม
เพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ด้วย
สาเหตุอะไรทำไมเขาถึงชักชวนเรา
ก็เราแบบ
ให้เสพได้
ตอนนั้นเราคิดอะไรไม่ออกเราแบบว่าเพื่อนอันนี้ไหนแล้วก็เทนั่นคือตามเพื่อนแล้วไม่มีความคิดเรื่องของตัวเองแล้ว
อืม ครับ ครับครับ
แรกๆก็ ไม่มีเงินตัวเราไม่มีเงินเพื่อนมันเลี้ยงเรา
อืม
เพื่อนมันมีเงินกว่าเราก็เอาลองดู
อืม
ทีนี้ ก็ติด
นะฮะ
เสร็จเราก็ไม่มีเงินแล้วผมก็จะมีเพื่อนผมอยู่คนนึงแต่ผมไม่พลาดพิงชื่อนะไม่ใช่
อ่าไม่เราไม่คุยถึงเพื่อนนะไม่พลาดพิงถึงเขา
ไม่เอา อ่ะ เพื่อนมันรู้จักคนมากกว่าผมใช่ไหมก็เลยไป
ครับ
เหมือนว่าไปขอเคงานเขามาทำอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า อืม
เราก็เป็นเด็กเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะ
อ่ะทีนี้อยากรู้อ่ะเคยเกมไหม
ตอนเด็กๆเคย
เกมยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ดูไปกับเพื่อนนั่นแหละ
ครับ
ไป นั่งเล่นเกมทีนี้เขาก็มาล็อกเลย
เอาทำไมเขาถึงมาล็อกเราเล่นเกมไม่เห็นจะผิดกฎหมาย
ก็คือเขามาตรวจตำรวจคือเขาใส่พวกชุดสืบเลยเขาก็จะมา ดูตามพื้นที่ต่างๆบางทีเขาเข้ามาขอตรวจชงตรวจฉี่ตอนนั้นตอนเด็กอายุ18 9
อ่าฮะโอ้โหมึงเล่นเกมมึงเล่นตอนอายุ17ปีเดียวนี่คือ18นี่ก็โดนจับตัวแล้วโดนเยี่ยวแล้วอืม
โดนเลย เพราะว่า แล้วทีนี้ก็ไปติดบ้านเมตตาแต่ว่าแม่ประกันตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นแม่น้ำตาไหลแต่ไม่ เห็นแบบ
เมื่อกี้นะตอนที่โกบอยไหว้แม่นะฮะเขาได้เห็นน้ำตาแม่ไหม
เห็
โกบอยเห็นน้ำตาแม่และเห็นสายตาแม่นะฮะมันเป็นน้ำตากับสายตาแห่งความหวังนะ
ใช่ครับ
หวังให้ลูกชายคนนี้จะกลับมาจะ เป็นโก้คนใหม่ครับเพราะฉะนั้น คือโกอยากให้คุณนำ mindset ใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่คิดใหม่ มองคนที่เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับมองคนที่เขาไม่ติดยาแล้วเขามีชีวิตในการทำงาน ไม่ต้องมองใครไกลตัวเลยมองเป็นแบบอย่าง มันจะเกิดการความภาคภูมิใจของหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างที่โอบอกว่า
ครับ
คุณรู้ไหมว่าการคุณ มากสุดมันคืออะไร
ก็ กลัว กลัวคนกลัวคนกลัวกลัวทุกคนกลัวผู้หญิง
กลัวผู้หญิง
ครับ
ก็เมื่อกี้มึงบอกกูอยู่ตอนมึงอายุ18มึงบอกว่ามึงเห็นไอดอลโอ้โหผู้หญิงมานับหน้าหลายตา
เออก็ เพราะว่าไอดอล
หลังๆนี่คือกลัวผู้หญิงแล้ว
ก็เพราะว่าที่เห็นมาคือเขาโดนจับส่วนมากก็เป็นเพราะ ผมก็เลยกลัว
อ๋อก็เลยกลัวผู้หญิง ก็หลังจากนั้นโกบอยก็ได้ประสานหาวิธีจริงๆแล้วมันมีหลายที่นะครับที่เป็นเรื่องของการบำบัดยาเสพติดแต่ว่าเราก็คิดว่าสิ่งที่ถ้าเราไปเนี่ยมันค่อนข้างถ้าเป็นเรื่องของรัฐบาลหรือเป็น ของต่างๆเนี่ยเราก็มันค่อนข้างที่จะต้องทำเอกสารเพื่อขอเข้าไปถ่ายทำแล้วมันยุ่งยากนิดนึงก็เลยยกหูหา หมอปลาแปลกใจฮะก็ทราบว่าคือจริงๆแล้วภาพหมอปลาเนี่ยเราก็จะคิดว่าหมอปลาก็คือเป็นพวกปราบผีเป็นมือปราบสัมภเวสีไปไล่ปราบผีไปไล่ผีอะไรต่างๆไปทุบศาลต่างๆโกบอยเขาเพิ่งรู้นะก็ทกยกหูหาหมอปลาว่าหมอปลาผมมีเคสหนึ่งว่ะเขาอยากจะเลิกยาเสพติดจะทำยังไงดีมีที่ไหนแนะนำบ้างหมอปลาบอกเฮ้ยมาที่ผมเลยเราบอกเฮ้ยคุณ รักษาด้วยเหรอไอ้พวกติดยาเพิ่งรู้ถึงบางอ้อว่าอ๋อไอ้พวกผีบางคนเนี่ยที่บอกเป็นผีเป็นผีผีเข้าจริงๆหมอปลาบอกว่าพวกนี้คือจิตเวชนี่คือ 3-40% ที่เข้าไปรักษาหมอปลาก็คือพวกยาเสพติดเสพยาจนอาการสติหลอนจนแบบสมองไปหมดเราก็เลยอ๋องั้นดีเลยงั้นขออนุญาตหมอปลาเดี๋ยวผมจะเอาน้องคนนึงนะครับไป รักษาอยากปรึกษาดูก่อนหมอปลาก็บอกเขายินดีแต่ให้บอกรายละเอียดมาก่อนว่าอาการน้องตอนนี้เป็นอย่างไรเข้าไปก็ผมก็สอบถามได้ข้อมูลในเบื้องต้นว่าอาการน้องมีอาการหลอนเข้าไปนั่งมุมห้องแล้วก็หันหลังแล้วก็กลัวที่ว่ากลัวในที่นี้ก็คือแบบกลัวไปหมดลนลานกลัวตำรวจจะเข้ามาจับกลัวอะไรทั้งบ้านกลัวแม้กระทั่งแม่ตัวเอง พี่ปาโป๊ะติดยาแม่เขาอ่ะพอดีพี่เป็นอ่ะเขาติดต่อผมมาอยากให้ช่วยรอทั้งไอทั้งยาบ้าเลย
แต่พวกนี้มันไม่ยอมรับหรอกว่ามันเกิดจากอาการยา
กูไม่ได้เล่นยอ
ทำไมอ่ะ
เรื่องเป็นอะไรมึง
มึงเป็นไร
กูมีองค์มึงดูไม่ออกเหรอ
อ้าวมีองค์ซะแหละสัก
เอาเมื่อกี้มาดีๆมันองค์ลงไหมอ่ะ
มึงดูไม่ออกเหรอว่ากูมีองค์เนี่ย
องค์เหี้ยมันจะพัฒนาเล่นยาองค์เล่นยาเป็นเหรอไอ้สัตว์ไม่โก
เป็นอะไรโกะ
อาการเนี่ยคือมันดีดแล้วเนี่ยเขาดูนะโก
ใส่แมสดีๆใส่แมสดีๆใส่แมสดีๆโอ้ย
ลองเอาแมสออกด้วย
ออกเดี๋ยวองค์กูออก
เดี๋ยวองค์ออกไอ้สัสเดี๋ยวองค์ออกมึงว่ากันมีองค์
มี
นี่ไงองค์กูอ่ะเหี้ย
อะไรองค์ชาติ
ชาติ เฮ้ยเปิดแล้วแกลองเปิดแมสด้วย
บอกเปิดไม่ได้เดี๋ยวองค์ออก
องค์ไม่ออกนะองค์มันเก่งจริงอ่ะ
โอ้โห ไอ้โกะหน้ามึงปุเต็มไปหมดเลยนะ
ไม่โกรู้แล้วเลยนะ
มีมัน
โกะโกะ
หน้าเป็นแผลไหม
เออ
มันคิดว่ามีแมลงออกใช่ไหม
เออเออ
ใช่ไหมโกเห็นไหมมันดึงหมดแหละมันคิดว่ามีเป็นแมลง
อืม
เนี่ยอันนี้คนที่ใช้ยาเสพติดนะ
ครับ
อาการอ่ะบางคนเนี่ยแบบเนี้ยใหญ่ๆก็เนี่ยเห็นไหมมันจะมีแมลงมันไม่ความจริงไม่มีแมลงมันเป็นแมลงทิพย์แต่ตัวมันเองบอกว่ามีแมลงมีหนองออกมันก็จะเอามือกดเล่นอ่ะพอดึง
อืม อืมอืม
บางคนออกที่ตา
อืม
เนี่ยผมเคยเจอเคสหนึ่งอ่ะ
ครับ
ดึงจนตาบอดเลยอ่ะ
เล่นยามากี่ปีแล้ว
มึงเลิกยายังเนี่ย
เออเลิกยัง
เลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้วโอ้ย
เลิกแล้วแล้วมึงใช้ล่าสุดเมื่อไหร่
เมื่อวาน
พ่อไอ้สัตว์เลิกแล้วเหี้ย
ไอ้นั่นเขาจะไม่ได้เลิกทีมึงเพิ่งเติมมาเมื่อวานนี่เอง
เลิกเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว
<laughs> เออ
เลิกจากขายมาเป็นผู้เสพแทน
เออพูดเสกแทนไป
แล้วมึงไปดูทำไมวะมึงใช้ทำไมวะ
เมื่อกี้นั่งรถมามันบอกผมว่ามันไม่ได้เล่นมาประมาณ6 วันอันนี้ไปไปมาๆเนี่ยไม่เล่นมาเมื่อวานเออ
เมื่อวาน เนี่ยคืออธิบายนะฮะคนที่มีลูกมีหลานนะครับใช้ยาเสพติดหรือว่าตัวเองใช้เนี่ย
ครับ อืม
อย่าคิดว่าใช้อยู่เนี่ยคุณสามารถควบคุมตัวเองได้น้อยคนควบคุมตัวเองได้เพราะภูมิต้านทานร่างกายของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับ
อันนี้คือยังไม่รุนแรงมากนะ
อ่าฮะ
ถ้ารุนแรงมากก้าวร้าวอารมณ์จะหงุดหงิด
อืม อืม
นะอย่างของน้องเนี่ยมันแค่เริ่มต้น
ครับ
แต่เริ่มต้นถ้าหากว่าเราคิดจะเลิกนะผมก็โมทนาสาธุกับครอบครัวเขาด้วยจะได้มีชีวิตใหม่
ขั้นตอนการรักษาพี่ปาผมถามเลยอาการมันจะต้องยังไงอะครับ
เราใช้ธรรมชาติกับธรรมะบำบัดตัวเขา
อ่าฮะ ครับ
บางคนนะโกเคสบางคนตำรวจเอามาให้ผมเลยนะใส่กุญแจมือมาพ่อตีพ่อตีแม่พ่อแม่ไม่รู้จะไปไหนบางทีเอาไปที่อื่นเขาต้องเสียเงิน
ครับ อืม ครับ
เราก็สงสารไง
อืม
แล้วก็เอาแบบเนี้ยมันไม่ เท่าไหร่
ครับ
แค่ดีธรรมดาแต่ขอร้องว่าทุกเคสถ้าออกไปแล้วเนี่ยต้องเลิกต้องกลับตัวกลับเนื้อเป็นคนดี
ปัญหาคือมันเคยเลิกทีหนึ่งแล้วเลิกไปประมาณ8-9 เดือนแล้วหันไปเสพกลับไปเสพอีก ก็อ้างว่าโอ้โหคิดมูลเป็นตุเป็นตะเรื่องราวอะไรอ่ะ
นี่ไง
ครับ
โกก็เอาคลิปตอนที่มันดีดนี่แหละ
ครับ
พอมันหายดีปั๊บให้มันดู
อืม
มันจะได้ละอายแก่ตัวเอง
อืม
แล้วมันมีหลายเคสที่มาอยู่กับผมเนี่ย
ครับ
คุยกับเสาไฟฟ้าแล้ว
โอ้ย
<laughs> ถ้า
ไอ้นี่มันหายไหมมีโอกาสหายไหม
หายอยู่แล้วเนี่ย
ถ้ามึงเลิกได้นะกูเป็นบุญกุศลกูอันใหญ่หลวงเลยพี่ปาฝากด้วย
ครับโก
โอเคเดี๋ยวพาไปดูว่าที่พักแล้วก็สถานที่อยู่ที่หมอปลาให้อยู่นะขออนุญาตพาไปดูนิดนึง
ได้โกครับ
เฮ้ยมึงเป็นไรหัวเราะอะไรอ่ะ
ครับแม่มาส่ง
แม่มาส่ง
ครับ
ลุกขึ้นได้คุยกับกูบอยหน่อยเป็นไรเป็นไร
ครับ แม่มาส่งครับ
แม่เป็นไรอ่ะ
อยากเล่นมวยเล่นมนต์ครับ
อ๋อ
ศิริศักดิ์ต่อ 5-4 ชนะลูกเข่า
5-4ชนะด้วย
ครับชนะลูกเข่า
ลูกข่าว
ครับผม
ลูกข่าวคืออะไร
ลูกเข่าของศิริศักดิ์
อ๋อ
ได้5 ล้านบาทเนี่ย
อ๋อนั่นทำไมผอมลงเยอะเลยเนี่ย
ก็เขาให้อนุญาตให้ถึงอนุญาตก็ถามว่าใครได้ยิ่งลักษณ์ได้ คนใหม่ได้ครับ
ใครได้ยิ่งลักษณ์
ยิ่งรักชินวัตรได้
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้
ครับ
อ๋อ
เขาห้ามการนี่
ห้ามกาเลย
ครับเขากลัวสระบุรีไปการต้องไปคุมเอง
ฮะ แล้วให้มาเท่าไหร่
2 ล้านบาท
2 ล้านบาท
บัตรครับ
อ๋อให้มา2 ล้านนี่คืออาการข้างเคียงเอาสบาย
ครับขออยู่ต่อนะครับแม่ก็ให้อยู่ต่อ
ครับ โอเคลูกอยู่ต่อนะ
ครับผม
ครับผม คุยกับหมอปลาเสร็จทุกอย่างก็น่าจะเรียบร้อยครับแล้วก็มีโอกาสก็ได้พาน้องไป หาผู้ป่วยจิตเวชที่มีผลกระทบจากเรื่องของยาเสพติดไปพบอยู่คนหนึ่งเสพยามาประมาณ10 ปีแล้วที่บ้านก็พามาบำบัดบกบอยก็ถามเขานะครับนั่งเขาก็กินข้าวไปด้วยก็ถามไปด้วยว่าทำไมถึงอยากมาบำบัดเขาก็บอกว่าแม่สงสารแม่ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเขาก็บอกเขาอยากเลิกเองครับเห็นสภาพมันหลอนทุกอย่างมันหลอนผมหลอนผมกลัวผมบ้าอาการผมแบบสติหลุดรู้เลยว่าอาการมัน ไม่รอดจริงๆแล้วถ้าคืนผมยังเสพไปแบบนี้อยู่เนี่ยโอ้โหแน่นอนเลยว่า ผมพังแน่นอน อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนมาทำอะไรที่นี่
แม่ให้มาบำบัดยาเสพติดครับ
เราบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่พญาไทครับ
พญาไท
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพแล้วแม่ให้มาบำบัดติดยามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กอายุเท่าไหร่
15 14 5
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
25
25 10 มา
ใช่ครับ
10 ปีแล้วยาแรกคือที่เราลองคือยาอะไร
ดูกัญชา
กัญชาแล้วหลังจากนั้นน่ะ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างที่เราลอง
มีเฮโรอีนมีโคเคนมียาบ้าไอ
โอ้โห
ทุกอย่างฝิ่นด้วยนะ
ผมหมดเลย ชีวิตเคยโดนจับบ้างไหม
เคยรอบเดียว
รอบเดียวแล้วไปติด
เคยเดินจำหน่ายครับ
โดนจำหน่ายแล้วไปติดอยู่ที่ไหน
อยู่คลองเปรมครับแล้วอยู่วัยหนุ่มปทุม
แล้วไปติดเรือนจำกี่ปี
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าตอนนั้นมันเลิกได้ไหม
ก็ ตอนนั้นก็เลิกไม่ได้ก็เนี่ยผมก็ออกมาผมก็เหมือนเดิม
ทำ ออกมาก็เหมือนเดิม
ครับ
ออกมาเหมือนเดิมยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เล่นเหมือนเดิมก็อยู่กับเพื่อนมันอยู่ที่สังคมเพื่อนเพื่อนเยอะ
ครับ
ไปท่องไปเที่ยวมันก็ต้องเหมือนแบบว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีเพราะว่าที่เที่ยวมันปิดไงโควิดเลยไม่ค่อยได้เล่นไม่เสพไม่ได้อะไร
ครับแล้วนี่แม่มาบำบัดแล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ก็คุยรู้เรื่องตอนแรกมาคุยไม่รู้เรื่องไงถีบต้นมาไม้หักหมดเลย
เหรอ
เนี่ยมันเป็นแผลเลย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
มันงุนหงิดอะเขาให้ล่ามโซ่ผมก็ไม่อยากล่ามอ่ะผมก็เอามาล่ามโซ่ได้ไงอะไรวะเนี่ยครับ
แล้วตอนนี้อาการเรารักษามากี่เดือนแล้วมาอยู่นี่กี่
ไม่ถึงเดือนเลยครับผมอยู่ผมกินยาเขาให้กินยาผมก็กินยาทุกวัน
อ่าฮะ
ผมก็ลองกินมันก็คุยรู้เรื่องเนี่ยผมก็มาช่วยเขาเก็บนู่นเก็บนี่
อ๋อตอนนี้คือดีขึ้นแล้วมาอยู่กับหมอปลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยปลาที่นี่กี่วันละไม่ถึงอาทิตย์อาการดีขึ้นแล้วนะคุยรู้เรื่อง
ดีขึ้นมาก อาทิตย์หนึ่งใช่ ไม่ถึงอาทิตย์ใช่ คุยก็คุยรู้เรื่องทำนู่นทำนี่ได้ช่วยเขา
คุยรู้เรื่องแล้ว อาการอยากยามีไหม
ไม่ค่อยมีอยู่ถ้าอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีถ้าอยู่ที่สังคม
ครับ
อยู่แถวบ้านเพื่อนผมเยอะไงเพื่อนมันเข้ามาหาอะไรเงี้ย
แล้วคุณกำลังจะเลือกพูดว่าเป็นเพราะสังคมเหรอจึงทำให้คุณนั่นอ่ะ
ไม่ให้สังคมเรามันอยู่ที่ตัวเราด้วย
อยู่ที่ตัวเรา
ถ้าเราจะเล่นไม่เล่นมันก็อยู่ที่เราเอง
ไอ้นี่ก็พูดรู้เรื่องนะคุยรู้เรื่องเลยนะดีเลยอาการตอนนั้นเรารู้เลยว่าเราพูดไม่รู้เรื่องคุยอะไรก็ไม่นั่นละ
ตอนครับ มันใช่มันคุยเรื่องคุยอีกเรื่องไปอีกเรื่องอะจับใจความไม่ได้อะผมก็เขาเล่าให้ฟังนะตอนแรกผมมาผมก็ไม่ค่อยรู้ตัว
อ่า ครับ อ่าฮะ
เล่นเยอะไงผมเล่นเราเล่นยาไอเงี้ยมันกดประสาทนะ
ครับ
แล้วมาดมพวกเคพวกอะไรเงี้ยพวกเคมันกล่อมประสาทมันชนกันแล้วมัน
ก่อนหน้านั้นเราทำอาชีพอะไร
ผมเป็นช่างสักไงตอนแรกผมเป็นทหาร
ฮะ เป็นทหาร
เพิ่งปลดมา
ครับ
อ่าแล้ว
แล้วทำอาชีพอะไรช่างศักดิ์
ใช่ครับสักอยู่แล้วแม่ให้มาบำบัดก่อนเพราะว่ากลับไปเล่นไง
แล้ว
พอปลดมาตอนแรกก็ไม่เล่นอะไรแล้วก็กลับไปเล่นเหมือนเดิม
อ๋อ ครับ แล้วคิดว่าเราบำบัดแล้วเราหายดีแล้วจะไปประกอบอาชีพอะไรแล้วเราจะไปทำอะไรต่อ
ผมว่าน่าจะไปสักแต่ว่าน่าจะไม่ค่อยอยู่แถวบ้านแล้วเพราะว่าอยู่แถวบ้านมันสังคมเดิมๆอะพี่มันคนเล่นมันเยอะอะ
ครับ ครับ
คนเล่นมันเยอะเจอเพื่อนเดิมๆมันก็กลับไปเล่นเหมือนเดิมนะ
อืม
น่าอยู่ข้างนอกดีกว่า
ก็พยายามเฟดตัวออกไปจากสถานที่เดิมๆเพื่อจิตใจเราถูกป่ะ
ใช่ ใช่เพราะมันเหมือนเพื่อนมันเข้ามาหาที่บ้านเราก็เหมือนเดิมอะ
โอเค
ใช่ครับ
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งคนนะฮะที่
คอนชิวะ ครับ
โดนพิษของยาเสพติดก็คือเรื่องของเอกเนี่ยถ้าใครติดตามช่องหมอปลาอยู่หรือว่าเคยดูผ่านๆมาเนี่ยก็จะอยู่เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่มีอาการเรื่องของการหลอนแล้วก็สมองเอกเนี่ยเท่าที่ดูประวัติซักประวัติเนี่ยคือเขาเล่นยามาเป็น10 ปีละเสพไม่ว่าจะเป็นยาบ้าแล้วก็ไอซ์เท่าที่สอบถามมาจากทางที่บ้านนะฮะแม่เขาเอามารักษาก็คือเดิมทีเป็นทหารเก่าเอกเป็นนาวิกยศเป็นจ่าเลยนะแล้วก็ไปเล่นยาเสพติดเป็นปีๆครับ10 กว่าปีอะแล้วหลังจากนั้นก็
แต่เมียเขารู้
เล่นทั้งยาบ้าแล้วก็ทั้งไอซ์ตอนนี้ก็คือผลกระทบก็คือสมองไปหมดละใช่ไหม
ไม่น่าใช่แล้วดีแล้วมันคือว่าแค่รถไอ้มอไซค์ครับตรงนี้ครับแล้วมันขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ว่ากินยาก็ดีแล้วเพราะว่า อย่างน้อยผมก็ทำได้นะผมทำถูก
ใครถ้าเห็นเอกอยู่ก็จะอยู่ในช่องหมอปลานะฮะเขามาช่วยทำคลิปทำอะไรอยู่ อาการก็ตอนนี้ก็คือยังทรงอยู่นะฮะถ้าดีขึ้นก็คงไม่ได้เยอะมากมายที่โกบอยอยากให้เอามาถ่ายทอดเนี่ยก็จะมาให้เห็นว่าพิษภัยของยาเสพติดมันเป็นยังไง
อืมใช่ใช่
แต่พวกเราก็ยังรักและเมตตาเอกอยู่เสมอนะฮะก็ยังดูแลกันไปหมอปลาก็ยังดูแลแล้วก็รักษาฟรีอยู่ตลอดเวลานะครับ
น่า น่าจะเกี่ยวว่าจะ
ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับก็จะไปดูที่พักนะครับสวัสดีครับพี่อาย่าครับ
ครับสวัสดีค่ะ
เราอยู่กับพี่อาย่าพี่อาย่านี่ก็คือเป็นผู้ป่วยเก่า
ไม่ใช่ค่ะ มาดูแลช่วยดูแลให้คุณหมอ
อ๋อมาดูแลเหรอหน้าที่เราทำอะไรบ้างในนี้
ค่ะช่วยดูแล ก็ขายกาแฟ ค่ะ เสื้อผ้าของคุณหมอนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูแลผู้ป่วย
อ่าฮะ ห
จัดสถานที่
น้าที่ก็มีดูแลผู้ป่วยนะครับก็ไปดูจัดเตรียมสถานที่ให้
ให้
ขอพี่อาย่าไปดูหน่อยว่าที่นอนน้องวันนี้นอนไหนเราจะแบ่งเราทั้งหมดมี2ชั้นใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เราทำอะไรกันบ้าง
ชั้นล่างนี้ก็เป็นของผู้สูงอายุที่ว่าเดินขึ้นลงลำบากเนาะสำหรับผู้
ครับ อืม
ของผู้หญิงโดยตรงด้านนี้
ครับ
จะมีผู้ชายบ้างก็คือว่า ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่น้องต้องไปอยู่ชั้นบน
ใช่ผู้ชายอย่างเดียวคืออยู่ข้างบน
อ๋อผู้ชายอยู่ข้างบน
เคสพวกยาพวกหลอนพวก อาละวาดอะไรจะอยู่ด้านบน
ทำไมถึงให้ไปอยู่ข้างบน
เพราะจะมีจิตอาสาอยู่ดูแลข้างบนเวลาของเขาขึ้นของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ของขึ้น
ค่ะ
จะมีจิตอาสาคอยดูแล
ใช่มีจิตอาสาคอยดูแล
ครับก็ต้องดูแลแล้วเวลาดูเนี่ยต้องทำยังไงเวลาน้องนอนต้องอะไรยังไง
เวลานอนกลางค่ำกลางคืนเขาจะดูว่าคนไหนมีอาการยังไงเขาก็จะลุกดูแล้วเปิดไฟดู
ครับ
ว่ามีอาการยังไงมีหลอนบ้าง
แล้วน้องก็ต้องนอนตรงไหนวันนี้พี่
ก็จะให้
เขานอนมุมไหน
เลือกดู
ไอ้กุมารนอนไหนอ๋อนอนกุมาร
จะมีด้านนี้
มีด้านนี้ใช่ไหม
ค่ะด้านนี้แหละที่จะให้
หัวไปทางนี้นะครับ
ครับ
แล้วที่นี่เขามีอะไรให้บ้างที่หลับที่นอนมีบ้างไหมหรือต้องเตรียมมา
ถ้าไม่มีเตรียมมาก็ต้องเข้าที่นี่ไปที่นอนของคุณหมอจะมีที่นอนมีหมอนมีผ้าห่มนะ แล้วก็
ไอ้นี่มีอะไรสำคัญไหมเรา
มีเสื้อผ้า
มีเสื้อผ้าอย่างเดียว
อย่างเดียว
ไม่ได้มีของอะไรสำคัญนะ
มีโทรศัพท์
โอเคเอาออกมา
โทรศัพท์นี่จะไม่ให้ใช้นะสำหรับผู้ป่วยที่นี่เขาป่วยเกี่ยวกับอะไรคะ
ยาเสพติด
ยาเสพติดนี่จะไม่ให้ใช้
ไม่ให้ใช้เลย
ไม่ใช้เลย
เพราะอะไรฮะอ๋อกลัวจะโทร
หนึ่งโทรหาพวกมารับไปนะมีเคสมาแล้วมารับออกไปจ้าง 10,000 มารับคนนี้ เอาออกจากที่นี่ไปนะแล้วก็ถ่ายทำวิดีโออะไรในนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับมันเป็นระเบียบนะฮะ
เป็นระเบียบ
มาโทรศัพท์คืนกบอยมาเดี๋ยวจะมาฝากไว้กับทีมงานนะครับห้ามใช้เด็ดขาดโอเคพังพอดี
ขึ้นมานอนบนนี้ก็จะมีเคสคือหนึ่งปัดหลังช่วง 4:30 เข้าแถวเข้าแถวช่วง
ทำอะไร
4 โมง 4:30คุณหมอจะปัดหลัง
ปัดหลังให้
ปัดหลังเสร็จก็ไปทานข้าวที่โรงอาหารคุณหมอจะเลี้ยงข้าวฟรี2 เวลาคือเช้ากับเย็นกลางวันหากินเอง
ทำไมกลางวันให้หากินเองทำไมเลี้ยง
คือเพราะกลางวันนี้คุณหมอเพื่อจะให้เราช่วยเหลือตัวเอง
ครับ
ซื้อกินเอง
อ๋อเหรอแล้วเห็นที่บอกว่านี่คือเรื่องจริงไหมคือทุกวันที่1กับวันที่16จะไม่เลี้ยงข้าวเลย
ไม่เลี้ยงข้าว
เพราะอะไรทำไมถึง
วันที่1เป็นวันหวยออก
1กับ16เป็นวันหวยออก
หวยออกคุณหมอไม่เลี้ยงข้าว
ไม่ใช่หมอปลาไปแทงนะคือแก
หนึ่งฝึกและอย่างหนึ่งทุกคนจะมีเงินเล่นหวยแต่ไม่มีเงินกินข้าว เป็นอย่างนี้
นี่คือความ
ใช่
ความเจ๋งของหมอปลา ฝึกเป็นกุศโลบายฮะแล้วก็เพื่อบอกว่าแทนที่มึงจะเอาเงินเนี่ยไปแทงหวยวันนั้นเขาไม่มีเลี้ยงข้าวมึงต้อง
เอาไปซื้อ
เอาเงินไปซื้อข้าวกิน
ถ้าเล่นหวยก็ต้องอดข้าว
ถ้าคุณคิดเล่นหวยคุณก็ต้องอดข้าวเข้าใจไหมครับก็ต้องอยู่นะครับอยู่ตามสภาพ
อดข้าว ผู้ ดูแลเขาจะต้องสังเกตเราทุกคืนว่าอาการเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วคุณหมอจะดูกล้องใครของขึ้นเขาจะรู้หมดเลยเขาจะมีกล้องติดหมด
มีกล้องวงจรปิดคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา
แล้วห้ามออกข้างนอกเวลากลางคืน
ครับผม
ห้ามออกจากประตูรั้ว
อยู่ได้นะ แล้วพี่อายา มีอะไรอีกไหม
ช่วงเช้า
ช่วงเช้าต้องทำอะไร
ตี 5ตี 4กับตี 5ต้องเริ่มตื่นกันแล้วทยอยตื่นกันตี 4เพราะหนึ่งห้องน้ำนี่จะชนกัน
ครับ
แล้วทยอยตื่นกันเสร็จ ไปตั้งรวมพลด้านหน้าตี 5:30สวดมนต์เช้าสวดมนต์เสร็จคุณหมอทำพิธีสำคัญคือช่วงเช้า
ครับ
ทำพิธีเสร็จเลยเสร็จก็ไปกินข้าวตอนเช้าที่โรงอาหาร
โอเค
กลับมานั่งพัก
ครับ
ผ่อนคุยกันสักพักนึง
ครับ
แล้วก็ไปเข้าแถวปัดหลังช่วง8 โมง
ครับ
ปัด เข้าแถวเสร็จก็มานั่งรอทำอะไรกิจกรรมส่วนตัวเนี่ยปาดถู
ครับ
ส่วนตัวของเราเนี่ยทำเสร็จแล้วประมาณ9
ครับ
โมงถึงจะไปตักยา
ครับ
นั่งกินยากัน
กิจกรรมก็จะมีแค่นี้
มีแค่นี้หมุนเวียน
ทั้งวันก็ปล่อยรีแลกซ์สบายๆเขาก่อน
ปล่อยสบายๆถ้าไม่มีอาการอะไรเขาจะไม่ล่ามโซ่
จะไม่ล่าม
ไม่ล่าม
โอเคได้เนาะอยู่ได้
ต้องดูอาการด้วย
ต้องดูอาการ หมดปัญหาชีวิตคู่อันน่าเบื่อราวทูครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายที่เพิ่มความมั่นใจช่วงเวลาที่คุณต้องการมีความสุขอยากบำรุงเลือดบำรุงหัวใจเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและยังบำรุงร่างกายให้ยอดเยี่ยมทีเดียวเลยเชียวใครนะครับที่สนใจนะครับตอนนี้ราวทูเขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับราคากล่องละ890 บาทแต่ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่เหลืออยู่ที่กล่องละ590 บาทเท่านั้นยังมีโปรโมชั่นแรงๆอีกถ้าเกิดว่าใครซื้อ3กล่องตอนนี้เขาลดอยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับแนะนำนะครับไปสั่งกันได้นะครับราวทูนะครับสั่งใน LINE แอดตอนนี้เขามี LINE แอดแล้ว @ราว2หรือจะเข้าไปในเพจ Facebook ก็ได้ราวทูตอนนี้จะมีแอดมินตอบตลอด24 ชั่วโมงขอบคุณครับขอบคุณราวทูครับเป็นผู้สนับสนุนรายการ เคสทุกเคสที่หมอปลาช่วยเหลือเนี่ยเขาไม่ได้คิดเงินนะฮะหมอปลาไม่ได้คิดเงินสักบาทให้ไปรักษาแต่โกบอยบอกว่าในการที่เองไปอยู่โน่นเองก็ต้องช่วยเหลือสังคมไม่ได้ว่านั่งนอนอยู่เฉยๆเพราะเองสติสัมปชัญญะเองยังดีอยู่น้องมันก็น่ารักครับโอเคถูบ้านขัดห้องน้ำส่วนกลางช่วยเหลืออะไรที่หยิบจับได้พอจะทำได้ก็ทิ้งไประยะหนึ่งก็ภาพรวมดีครับน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับหมอปลาก็บอกถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คงไม่นานละมารับได้เลยใช้เวลารักษาประมาณแค่10 กว่าวันเองดีขึ้นหน้าตาผิวพรรณสดใสแล้วก็ทัศนคติดีคิดดีช่วยเหลือคนก็เป็นบุคลากรอีกคนหนึ่งที่ผมว่ามัน ไม่ธรรมดา นะครับวันนี้ก็มารับเจ้าตัวนะครับเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นครับ แล้วก็จิตใจแจ่มใสขึ้นเยอะเลยครับมาอยู่ที่นี่ครับ
เหรอ มึงไม่หมกมุ่นเลย
ใช่ครับ
ไม่โกเขาได้
ครับ
ไปคุยกับคนที่หลอนมาเห็นสภาพหลายคนที่หลอนยาไง
เห็นสภาพ
ใช่ครับ
ก็น่าจะปลงได้
ครับ
วันนี้ไม่กัดกามนะ
กัดไม่กัดแล้ว
แต่บ้ากามแทน
<laughs> หน้าตาเริ่มสดใสขึ้นนะครับ
จากเมื่อก่อนนี้หน้าตาคล้ายๆหมาก็คือม้านะฮะตอนนี้เป็นมนุษย์แล้วฮะเป็นมนุษย์
<laughs> ก็ขอบคุณหมอปลามากครับทริปนี้โอ้โหตั้งแต่นำเข้ามาจนถึงการรักษาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมารับกลับแล้วเดี๋ยววันนี้โกบอยจะพากลับพาลูกชายคนใหม่ไปหาคุณแม่
ผม ครับ
แล้วว่าสิ่งที่หมอปลาฝากเลยว่าเขาขอแค่เรื่องเดียวอย่าไปกลับไปหวนกลับเหมือนเดิมอย่าไปเสพเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม
ตรงนี้คุณรับปากเลยนะ
รับปากครับ
โอเค
แล้วฟังอีกอย่างไอ้กุมารน่ะมันกลับบ้านไป
ครับ
พี่เฮียอะไรมารอหน้าวัดเลย
<laughs> พี่ต่อ เพื่อนผมคนนี้ผมบอกตรงๆนะใครจะมองหมอปลายังไงไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้จักแล้วก็จักและสัมผัสเข้ามาเนี่ยมันเป็นคนให้คนจริงๆนะมันเป็นคนช่วยเหลือคนจริงๆก็ล่ำลาหมอปลาในวันนั้นก็ขับรถกลับถึงเวลาแล้วที่จะไปเจอแม่ อะไรนะ
แม่ ผมกลับมาแล้ว แม่ ดีใจปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่
สวัสดีจ้า
ทำอะไรกันอยู่
สอนการบ้านอยู่ค่ะดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับเอามา ไม่ต้องมาแม่ไม่ต้องพิธีเยอะมานี่มานั่งคุยกับลูกก่อน สัญญากับแม่บอกว่าอะไรพูดเลย
ต่อไปนี้หนูจะไม่เข้าไปยุ่งกับยาเสพติดแล้วนะหนูจะเป็นลูกที่ดีของแม่เป็นเสาหลัก ให้แม่ ต่อไปนี้แม่ต้องไม่ต้องมีน้ำตาแล้วนะ
เนาะเขาเป็นเสาหลักให้แม่แล้ว โอ้ย ทำให้ดีนะโกนะครับมึงต้องเป็นตัวอย่างนะเป็นพี่ที่ดีเป็นเสาหลักนะ เห็นภาพนี้สะเทือนใจนะ รู้สึกแบบ เขา ผมว่าเขาคิดได้ตรงผมชอบตรงที่ว่าตรงที่เขาอยากจะเลิกอยู่แล้วด้วยนะแม่นะไม่ต้องร้อง
อันนี้เป็น น้ำตาภาคภูมิใจใช่ไหมเนี่ย หรือยังไง
โกะระหว่างนี้
ครับ
โกบอยอยากให้โกะอยู่กับแม่สักวันสองวัน
ครับ
ปรับตัวแล้วเดี๋ยวเรื่องงานลุยต่อเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวโกฝากอาจจะต้องไปอยู่ที่นู่น มีงานมีการทำไปก่อนงานอะไรก็ทำไปก่อนให้มันห่างยาแล้วคุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในคลิปเพราะคุณอย่าลืมนะตอนนี้คุณมีแสงแล้ว
ครับ
คนเขาจะมองคุณแล้วโฟกัสคุณแล้วแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้มันไม่ใช่เสียเฉพาะคุณไม่ใช่เฉพาะแม่ผมด้วยหมอปลาด้วย
ครับ
ทุกคนที่เขาหวังดีเขาอยากช่วยคุณมันหมดไปเลย
ครับ
เขายังโชคดีว่าเขายังไม่เคยเข้าไปในเรือนจำไม่เคยไปอยู่เคยปะ
ไม่เคยครับ
ยังโชคดีนะ ยังไม่ติดเพราะนะ กล้าพูดได้เลยมึงจะมาตรวจเยี่ยวกูหรืออะไรกูมันไม่มีแล้วหมดแล้วทุกอย่างมันจบหมด
ครับ
นะครับ มีอะไร หาแม่อย่างเดียวผมเชื่อได้ว่าคุณแก้ไขคนเรามันผิดแล้วมันกลับเข้าไปแก้ไขได้เนาะโอเคเป็น
พี่น้องทุกคนก็รอดูเขาว่าเขาเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ไหม
จ้ะคือว่าทุกคนก็ทุ่มกับเขาเต็มที่อ่ะถามถึงทุกวันเวลาออกไปซื้อของลุงเขาก็จะถามทุกวันป้าก็จะถามทุกวัน ว่าคุยกับลูกไหมลูกโทรมาหาไหมอะไรเงี้ยแล้วมีอยู่วันนั้นที่คุยเขาโทรมายืมโทรศัพท์เพื่อนโทรมาลุงอยู่บ้านพี่สาวพอดี
ครับ
พ่อของชาลีอ่ะ เขาก็เลยได้คุยกับลุง ลุงเขาก็ยิ้มแย้มดีใจเห็นหลานเห็นหน้าตาหลานชื่น
เป็น แบบอย่างที่ดีนะไม่เอาแล้วพอแล้ว
ขอบคุณ โกบอยมากนะครับ
ยินดีผมยินดีอยู่แล้วถ้าคุณ
ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่ ให้ผมนะครับ
ผมเชื่อได้ว่าคนที่ดูอยู่เทปนี้นานมากเลยนะครับก็ผมปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่า มันมีประโยชน์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก็ เป็นกำลังใจให้สองคนแม่ลูกนะครับผมว่าการเลิกยาเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วถ้าเกิดคุณคิดได้คนในสังคม ในวงจรเนี่ยมันจะได้อย่างน้อยๆถ้าครอบครัวแข็งแรงครับก็บอยว่าสังคมหรือบริเวณรอบข้างมันก็จะหลีกภัยเรื่องของยาเสพติดวันนี้ผมรายการ KoBoyKrush นะครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้ผมน้องโกะและคุณแม่โกะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคสู้ๆสวัสดีครับน้องสวัสดีครับแม่ครับ